โมจิ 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 สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้น้องไอด้าพาทัวร์จะพาเพื่อนๆมาตามหาแมวนะคะมูแมวอะค่ะ มาอะออกไปเที่ยวตั้งแต่เช้ายันเย็นตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะคะ เราจะเอาถุงอาหารไปล่อ เพื่อนๆเรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะมาไหมเดี๋ยวเราลองไปตามหาเลยนะคะ โอเค ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปหาข้างบนดูก่อนนะคะ โอเค ขึ้นบนไกลเลยนะคะ อืม ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะคะเนี่ย เรามาลุ้นกันดีกว่า อยู่ตรงนี้มีไหม มี เราต้องอยู่แถวๆนี้แน่นอนค่ะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีแอบอยู่ตรงไหนนะเพื่อนๆคะข้างบนไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเผื่อจะเจอนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราอะจะลองใช้หางอะเขย่าดูนะคะดูว่ามันจะมาไหมมันยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะคะมันน่าจะหิวน่าดูเลยอะ เราจะลองใช้เขย่าเขย่านะคะส่งลุเลยนะคะ เราตามมาเลยค่ะ เราไปเขย่าตรงนู้นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไป ตรงนี้ดูนะคะ เราจะลองมาเขย่าตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะโอเค โอเค โมจิ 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 โอ้ เพื่อนๆมันยังไม่มาเลยเรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเดี๋ยวเราลองเข้าไปเขย่าในบ้านดูนะคะ โมจิเขย่า โมจิเมียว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  โมจิ เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว โมจิ เมียวเมียวเมียว โมจิ เมียวเมียวเมียวโมจิ เมียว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  อยู่ที่ไหนมาแล้ว นี่โมจิเดี๋ยวเราจะเทหางให้มันเลยนะจ๊ะ โอเค นี่ อ่ะกินเลยจ้า โอเค นี่นะคะ อาหารกินแล้วเย้ นี่เหี่ยวนั่งกินเรียบร้อยมาก โมจิก็คือแมวนั่นเองนี่คงสวยมาก โหตัวเลอะอะไรมาเนี่ย โมจิชมเจงนี่นี่กินไม่หยุดเลยนะหิวมากเลยใช่ไหมเนี่ย หางก็เปื้อนเนี่ย นี่อันนี้เป็นอาหารแบบนี้นะคะทุกคน นี่โมจิน่ารักมากนี่ตัวสีขาวแบบว่ามีลายสีน้ำตาลโมจิยันนะคะเป็นตัวเมียด้วยนะคะดูนี่หางก็สวยผิวก็สวยขนก็สวยนะคะนี่กินไม่หยุดเลยนี่ค่ะแม่มีการนำหกด้วยเนี่ยกินไม่หยุดร้อยนี่นี่โมจิเขาเขาเป็นแมวที่ชอบออกมา น่ารักมากอ่ะ ชอบไอ้คนอื่นอุ้มมันเนี่ย น่ารักไหมคะ นี่ เราใส่กระดิ่งให้มันด้วยนะได้ยินเสียงไหมคะ แบบว่าเผื่อมันหายนะคะเราก็แบบว่าเวลามันวิ่งมันจะได้ยินเสียงนี่นะคะกระดิ่งเป็นลายสีฟ้าแล้วก็แบบนี้เลย โอเค ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนผิวขาวๆเลย ภารกิจตามหาโมจิก็สำเร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆอ่ะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องไอด้านะคะบ๊ายบาย